หยุดยาว 4 วันนี้เนี่ยโอ้โหส่งผลให้บรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับคึกคักมากโดยเฉพาะยิ่งที่พัทยาครับนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางไปท่องเที่ยวที่พัทยาอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศท่องเที่ยวเมืองพัทยาชลบุรีช่วงหยุดยาว 4 วันนี้ครับระหว่างวันที่ตั้งแต่ 21 ถึง 24 ตุลาคม จุดนี้เป็นบริเวณท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยาครับซึ่งก็เป็นจุดขึ้นเรือโดยนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางจากฝั่งพัทยาไปเกาะล้านก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเพื่อขึ้นเรือไปเกาะล้านเนี่ยค่อนข้างมากครับ
ค่ะ
มีมาตรการป้องกันการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางขึ้นเกาะล้านนะครับตามที่ได้กำหนดไว้ทางด้านของนายจิรวัฒน์แสงมาศผู้ประกอบการร่มเตียงก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้เนี่ย น่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวที่ชายหาดพัทยาเนี่ยโอ้โหมากครับซึ่งผู้ประกอบการเองก็มีมาตรการป้องกันโควิดเพื่อที่สร้างความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องการเว้นระยะห่างของเตียงนั่งก็เว้นนะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์ไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยล้างมือรวมทั้งสมุดลงชื่อเวลาเข้าออกด้วยปกติเนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมีจำนวนมากแล้วก็คาดว่าหยุดยาวนี้เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวน่าจะล้นชายหาดอย่างแน่นอนสังเกตจากเมื่อวานนี้นะครับนักท่องเที่ยวนี่โอ้โหมากันเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสวนนงนุชพัทยาครับ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวจำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งทางสวนนงนุชเองก็มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่จะไปเที่ยวสวนนงนุชนะครับเข้าฟรีได้ถ้ามีการฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนี่แต่ต้องนำหลักฐานไปโชว์ที่บริเวณทางเข้าด้วยนะครับบรรยากาศก็คึกคักครับ นี่ก็จะมีจุดเห็นไหมช่องเดินเข้าไปเพื่อ
ค่ะ
ฉีดแอลกอฮอล์
อืม
ส่วนที่ชายหาดบางแสนครับตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังจากมีวันหยุดยาว4วันช่วงนี้บริเวณถนนเลียบชายหาดเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปเที่ยวอย่างต่อเนื่องกระทั่ง เต็มชายหาดครับนี่โอ้เยอะเลยนะฮะ นักท่องเที่ยวก็ เล่นน้ำทะเลบางส่วนแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยก็นำเซิร์ฟกระดานไปเล่นด้วยนะครับ จากการสอบถามคุณวันเพ็ญสุวรรณคงเป็นผู้ประกอบการเต็นท์ผ้าใบ ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเดินทางมาเที่ยวแล้วนะครับแต่ก็อยากจะขอความกรุณาอยากให้งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีประกาศห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยว ไม่ค่อยฟังแม่ค้าเท่าไหร่ครับ แต่นักท่องเที่ยวก็จะแอบเอามาดื่มเองทางร้านก็ถ้าพบเห็นก็พยายามขอร้องว่าให้งดนะครับ ทางด้านของเจ๊อีทเนี่ยแม่ค้าขายปูครับก็บอกว่าวันหยุดยาว4วันนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็อากาศดีด้วยน้ำทะเลก็สวยนะครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการต่างฉีดวัคซีนกันครบ2เข็มแล้วมั่นใจได้เลยนะครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนี่สบายใจได้และทางผู้ประกอบการเองก็มีมาตรการป้องกันตามคำสั่งประกาศของรัฐบาลอยากให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวโดยไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ๊อีทฝากไว้ว่า ร้านค้าหลายร้านเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเกือบทั้งหมดนะครับนี่